สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนได้ค่ะเด้อ มาแล้วจ้า มาแล้วค่ะ ขอต้อนรับพี่ต้อนรับน้องเข้าสู่ AmyChannel นะคะ เป็นจังไดนะคะทุกๆคนสบายดีกันบ่ค่ะน้องเอมี่ก็สบายดี คือเก่าคือเดิมเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้น้องเอมี่ก็จะมากิน หอยลวกกุ้งลวกนะคะท่านผู้ชมคะอยู่ห้องก็บ่มีหยังเฮ็ดเพราะว่าซื้อมาตอนแรกก็ซื้อมาโดนและล่ะก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเนาะพี่น้องคะก็ได้เอามาลวกมาหยังมาตำน้ำพริกซีฟอกซีฟู้ดแล้วก็ซื้อผู้ซื้อผักมากินนะคะพ่อพี่น้องคะโอเคค่ะเรามาชมเอ่ออาหารกันเลยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็น หน้าตาของอาหารน้องเอมมี่วันนี้นะคะ น้องเอมมี่ก็จะกินหอยแมลงภู่กับกุ้งลวกกับผักนะคะ แล้วก็จะมีขนมจีนด้วยนะคะท่านผู้ชมมาเลยค่ะ มาแซ่บด้วยกันนะคะ โอเคค่ะพ่อพี่น้องค่ะเขาก็จะเว้าหลายย้ายห่างนะคะพี่น้องค่ะแล้วเขามากินนำกันเลยค่ะ เป็นหน้าได้ ซิมเบิงกันเด้อ หอยนะคะ หอยมะแรงภู่ ซิมก่อนน้ำจิ้ม ฝีมือตัวเอง กัดแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ โอ๊ย แซ่บนัวอยู่เด้ค่ะ น้องเอมมี่ก็ซื้ออันข้าวปุ้นมาเนาะพี่น้องเนาะน้องเอมมี่ก็ซื้อข้าวปุ้นมานำ ก็เลยว่าอาจจะมากินกับข้าวปุ้นดีกว่าเพราะว่ามื้อนี้เขาบ่ได้บ่ทันได้กินข้าวนะพี่น้องค่ะ โอ๊ยจะมันแกะยากแท้ละสู ใส่ชามเลยค่ะ แบบว่าบ้านเฮาเนาะ พอละ โอเคค่ะพี่น้อง มา แซ่บมากค่ะพี่น้องค่ะ ใส่มะนาวไปสองลูกอะค่ะเอาสิแซ่บไปแซ่บคิดดู มันนัวมากเลย นัวมาก เราก็จะมากินหอยกันเลยนะคะเราก็จะแกะหอยใส่ชามเราเลยโดยไม่มีการเสียเวลานะคะผู้ชมค่ะ ชิมก่อน ราดไปเลย แบบง่ายนะคะ แซ่บแห้ง นัวมากพี่น้องค่ะ แซ่บแห้งอ๋อ จะมันนัวค่ะ อืม กินหอยก่อน ค่อยกินกุ้งทีหลังเพราะว่าขี้ข้านแกะกุ้ง ขี้เกียจแกะกุ้งอะค่ะคุณผู้ชม กินหอยไปก่อน ขี้เกียจแบบพันพันผักนะคะ แล้วก็ใช้ผักยัดไปที่หลัง อืม นัวมากก็จะมากินกุ้งกันเลยนะคะท่านผู้ชม หักหัวกัน โอ้ ดูนะคะท่านผู้ชม เนี่ย อืม อืม แซ่บแห้ง นัวมาก นัวมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ แกะกุ้งก่อน น้องเอมี่เอาถังขยะมาไว้ตรงนี้นะคะจะได้ไม่เสียเวลานะ แซ่บมากเลยค่ะคุณผู้ชมมากินน้ำกันแล้วแบบนัวแห้ง กินกุ้งก่อน กินผักเยอะๆค่ะ นี่ก็หนวดกุ้งเนาะคือหลาย แกะยาก กินหอยกันละกัน แซ่บมากเลยค่ะ นัวมาก กุ้งตัวใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม โอ้ย กินหัวกัน ดูนะคะ แซ่บมาก นัวเวอร์แซ่บมากเลยพี่น้องคะ กินน้ำก่อนไม่ไหวแล้วเผ็ดแห้ง ขี้มูกไหล โอ้ยตาย คือเผ็ด โอ้ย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  ดื่มน้ำอัญชันมะนาวแล้วกัน โอ้ยเผ็ดแห้ง มากินต่อค่ะพี่น้องค่ะ นัวมาก บอกเลย นัวมากเลย เลิศ อย่าบอกใครเชียร์ ว่ามันเลิศมากเลยนะคะ โอ้ย มันเปลือกมันแข็งแห้ง แสดงว่าดิฉันลวกนานไปหน่อย ตายแล้ว ซื้อมาแล้วมันก็กลัวมันเน่านะคะจ้องขา ก็ลวกเอาโลด อืม นัวมากเลย นัวแห้งมาเรามากินกันคำใหญ่ๆเลยนะคะ ดูนะโอ้ย ได้หลายก็บ่ได้เอ้ยตายละ อืม ดูนะคะ อืม แซ่บมาก นัวมากอ๋อ เพื่อไหลเพื่อแตก แกะเข้าไป ให้มันเบิด กินผู้เดียวให้มันตายไปเลย ให้มันนัวค่ะพี่พี่น้องค่ะ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดไปละลาย แล้วก็กินค่ะพี่น้องค่ะ ดูนะคะ นัวแห้ง ปวดแห้ง รสมาก แซ่บแห้งพี่น้องค่ะ แกะหอยลงไป แกะหอยลงไปให้เบิร์ดค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย แซ่บแห้ง แซ่บมากนัวมากพี่น้องบอกเลย นัวมาก อยากกินหยังอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเอา อยากกินแซ่บปานใดก็เฮ็ดเอา โอ้ย นัวมากเลย แล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปนะคะ แล้วเราก็คนคนคนให้เข้ากัน แล้วเราก็ตักกินเลยค่ะ โอ๊ย เบิ่งนะคะ อืม เลยค่ะ เลิศ แซ่บแห้ง ค่ะพ่อพี่น้องค่ะมาตบท้ายด้วยกุ้งนะคะ อือ นัวมากเลย อ่ะ แบบนี้โหลด อืม นัวมาก เลิศ โอ้ยเผ็ด ตักซีฟู้ดใส่หลายๆ โอ้ยเผ็ดพี่น้อง โอ้ยเผ็ดแห้ง ตายตาย เผ็ดกับเผ็ดนัวกันนัว โอเคค่ะพ่อพี่น้อง <coughs> เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กด subscribe ให้น้องเอมมี่ด้วยนะคะ จังใดก็เป็นกำลังใจและแรงใจให้สาวหน้ามนต์คนหน้าใสใจเกินร้อยน้อง AmyChannel ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ยังไงก็อย่าลืมดูกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีคลิปอะไรดีๆต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ